สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ แล้วก็สวัสดีชาวราศีพิจิกนะคะ วันนี้เป็นการอ่านดวงภาพรวมประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ก่อนอื่นอาจารย์ขอขอบพระคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุก Subscribe ที่มีให้กับอาจารย์นะคะ ค่ะ ขออนุญาตสับไพ่เพื่อเปิดดวงให้กับชาวพิจิกดวงประจำเดือนมกราคม สองห้าหกห้า อาจารย์จะเลือกไพ่ทั้งหมด สิบสอง ใบนะคะ พลังงานใบที่หนึ่งค่ะ ได้ไพ่แปดไม้เท้านะคะ แปดไม้เท้า พลังงานธาตุไฟนะคะ เป็นพลังงานที่ดี การเติบโตนะคะ การขยับขยาย การเดินทาง พลังงานไพ่ใบถัดไปในตำแหน่งการเงินขึ้นสองถ้วยถือว่าดีนะคะ จะได้ เอ่อ เขาเรียกว่าได้ความช่วยเหลือ ได้เซ็นสัญญา ได้เงินก้อนเข้ามาได้นะคะ ใบถัดไปเป็นไพ่เด็กถือดาบในตำแหน่งสหัสพันธุ ราชาดาบ บุตตะเพจออฟไอไฟออฟคัพ ห้า ห้าถ้วยนะคะ อริสามเหรียญ เจ็ดถ้วยปัตตนิ มรณะไพ่พระสังฆราช สุภะ อัศวินไม้ โทษทีค่ะ อัศวินเหรียญค่ะ อาจารย์ อาจารย์ชอบขานหน้าไพ่ผิดขอประทานโทษค่ะ เจ็ดเหรียญค่ะ ในตำแหน่งงานกัมมะ ในตำแหน่งโชคลาภ ราชินี อ่า ไม้นะคะ แล้วก็ในตำแหน่งสรุปขึ้นราชินีพระจันทร์ค่ะ อ่า โอเคค่ะ ในตำแหน่งตัวตนก็ถือว่าดี ตำแหน่งขยายตัวตนก็ดีทั้งสองใบเลยนะคะ ขยายด้านหน้าและด้านหลังถือว่าดีก็สุดยอดนะคะ ในแง่เดือน อ่า มกราคมสำหรับชาวพิจิกแน่นอนละค่ะ อาจารย์มองเห็นเรื่องแรกเลยเรื่องงานนี่แหละค่ะ เพราะไพ่งานขึ้นตำแหน่งตัวตนนะคะ ก็แปลว่า เดือนมกราคม ชาวพิจิกจะขยัน มากเป็นพิเศษพร้อมที่จะ สู้ลุยมุ่งไปข้างหน้าไม่ยอมแพ้กับอะไรทั้งสิ้นนะคะไม่ว่าจะมีอุปสรรคขวากน้ำอ่านะคะเพราะไพ่แปดไม้มันจะมีไม้อยู่แปดอันอยู่ด้านล่างอยู่เหมือนกันนะคะแต่มันมันอาจจะหมายถึงว่า คุณได้ทำงานมาถึงเกือบจะถึงจุด สุดยอดแล้วแค่อีก ด่านเดียวคุณก็ เขาเรียกว่าขึ้นแท่นอันดับหนึ่งนั่นแหละค่ะนะคะอาจารย์เลยมองว่าคุณจะไปถึงฝั่งฝันที่คุณวางไว้นะคะโดยเฉพาะในตำแหน่งกัมมะของคุณขึ้นเจ็ดไม้เท้ามันแปลการมุ่งมั่นนะคะ การทุ่มเทในสิ่งที่เราลง ลงทุนลงแรงไปเนี่ยนะคะเนี่ยเห็นไหมเขากำลังหว่าน เขาเรียกว่าหว่านต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้มันออกดอกออกผลหรือว่า หว่านพืชผักเนี่ยอย่างเงี้ยปลูกผักปลูกถั่วอะไรก็ก็แล้วแต่นะคะ คุณก็กำลังไถคาดแล้วเป็นร่องแล้วก็กำลังทำงานแล้วเดี๋ยวมันก็จะเกิดผลของความสำเร็จเกิดขึ้นนะคะถึงแม้ว่าบางส่วนนะคุณก็ใจดีนะเหมือนโปรยให้นกให้นกแถวๆนั้นกินด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันแปลว่าใจคุณก็ ทำงานแบบคุณทำงานแบบเอ่อเขาเรียกว่าใจกว้างนะอาจารย์มองคุณใจกว้างคุณไม่ตระหนี่ทีเหนียวคุณ เหมือนกับว่าถ้าเป็นทีมเวิร์กอย่างเงี้ยคุณก็จะ อ่าเหมือนกับเป็นการร่วมงานที่ดีคุณไม่ได้ เขาเรียกว่าโชว์พาวคนเดียวอาจารย์มองชาวพิจิกจะเป็นอย่างนั้นคุณเหมือน กับหันมามองอ่ะหันมามองด้านหลังว่าคนอื่นตามงานทันหรือเปล่า อันนี้อาจารย์ว่าดีนะคนเราบางบางทีเรา เด่นอยู่คนเดียวแต่คนอื่นแบบด้อยกว่ามากๆมันก็จะเป็นสิ่งที่ ทำให้คนอื่นเขม่นได้เหมือนกันเนี่ยมันแปลว่าคุณทำดีค่ะคุณรู้จัก จังหวะของการทำงานว่าเราควรจะ เขาเรียกว่าผ่อนสั้นผ่อนยาวยังไงหรือเข้ากับเพื่อนร่วมงานยังไงหรือเข้าไปถึง หัวหน้าเจ้านายยังไงหรือถ้าทำธุรกิจส่วนตัวคุณก็เข้าไปถึงลูกค้าของคุณแบบไหน ถึงจะได้ใจลูกค้านะคะเราจะไม่ใช่แค่หวังเม็ดเงินเขาอย่างอย่างเดียวนะคะเจ็ดเหรียญเนี่ยแต่คุณคุณหวังระยะยาวคุณหวังได้ใจเขาด้วย ไม่งั้นจะไม่เป็นภาพคนโปรยอาหารให้ให้ให้นก กินด้วยอ่ะนี่แหละค่ะเป็น เขาเรียกว่าเคล็ดลับในการทำธุรกิจเหมือนกันนะอืมชาวพิจิกเป็นเลิศอาจารย์ต้องบอกว่าเป็นเลิศรู้จักที่จะ เหมือนกับ ถ้าตำเขาเรียกว่าอะไรนะ คำคำของคนไทยอ่ะ หว่านพืชก็ต้องหวังผลนั่นแหละค่ะเออประมาณนั้นนะถ้าอาจารย์แปลถือว่าสุดยอดนะ หรือถ้ามองในแง่ของน้องๆนักเรียนนักศึกษาเดือนมกราคมก็ขยันเป็นพิเศษ นะคะสิ่งที่เราทุ่มเทไป ก็ตอบรับกลับมาดีเนี่ยสองถ้วยอืมนะคะมีคนรักมีคนสนับสนุนมีคนอยู่เคียงข้างถ้าเรียนก็คือมีเพื่อนแลกเปลี่ยนความคิดเห็นแลกเปลี่ยนความรู้กันเออเธอเก่งด้านนี้ฉัน ฉันเก่งอีกด้านนี้ก็คือการแลกเปลี่ยน อืมนะคะแล้วก็ราชินีพระจันทร์เนี่ยไพ่ใบนี้ถ้าเป็นความรู้ถือว่าดีนะอ่าเป็นเรื่องของอ่านตำรับตำรานะคะ อาจารย์เห็นเหมือนเป็นสัญลักษณ์ของ infinity อ่ะนะคะอยู่เนี่ยนะคะใน ในชุดนี้และและในมือถือกุญแจนั่นการไข หนทางของความสำเร็จด้วยตัวเราอ่ะ และอีกมือหนึ่งก็ถือแบบไม้เท้าที่มี รูปนกฮูกอยู่นะคะ แปลว่าถ้าเป็นการเรียนไพ่ไพ่ใบนี้ให้ความหมายที่สุดยอดในแง่ของการศึกษาหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นศึกษาด้าน ด้านไหนด้านที่ยังเป็นในโลกของ เอ่อสังคมมนุษย์ทั่วๆไปหรือในโลกของ เขาเรียกว่า พวกที่ชอบปฏิบัติธรรมอะพวกหลุดพ้นก็มีอ่ะอาจารย์พูดอย่างนั้นจริงๆนะบางคนก็ศึกษาธรรมะอาจจะเป็นแม่ชีเป็นนักบวชก็ได้อย่างเงี้ยนะมันไม่ได้แปลว่าทำงานอย่างเดียว <laughs> บางท่านก็เป็นแม่ชีนะคะที่ เข้ามาฟังคลิปเป็นผู้ถือศีลผู้ปฏิบัติธรรมก็ฟังได้ค่ะคนเรายังไม่ได้ ตรัสรู้หลุดพ้นเป็นพระอรหันต์เราก็ยังอยู่ในใน ในสังคมแบบนี้แต่เราก็อาจจะปฏิบัติตัวยกระดับเราไปอีกระดับหนึ่งในแง่ของการ เอ่อเขาเรียกว่าสภาวะของจิตใจนะอาจารย์พูดลึกไปหรือเปล่าเนี่ยอาจารย์มองจากหน้าไพ่นะคะที่พูดนะเพราะว่าอะไรเนี่ยเห็นไหมคะคุณมีไพ่พระสังฆราชคุณมีไพ่ ราชินีพระจันทร์มันเป็นไพ่นักบวชอาจารย์เลยมองว่าคนที่มาดูคลิป อาจจะเป็นนักปฏิบัติธรรมอยู่ก็ได้นะคะก็ถือว่าดีเพราะคุณจะอาจจะอยากรู้ว่าฉันจะสามารถเข้าถึงธรรมะขั้นสูงไหมอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นความในใจอยู่ก็ได้นะคะซึ่งอาจารย์มองว่าสำเร็จขั้นแบบสูงสุด ขั้นสูงสุดมี อะไรอ่ะ มีเซนส์แปลกๆอ่ะ นะคะหรือบางคนกำลังจะไปเรียนดูดวงเป็น นักพยากรณ์ก็ได้อย่างเงี้ยชาวพิจิกจริงๆอ่ะชาวพิจิกเนี่ย ราศีพิจิกเนี่ยอยู่ภพมรณะของ เขาเรียกว่าดวงเมืองดวงโลกเนาะก็อาจจะเป็นคนมีเซนส์แปลกๆอ่ะนะไพ่ขึ้นอย่างเงี้ยเป็นคนมีเซนส์ก็ไปทางนี้ได้นะในเรื่องของการงานอาจจะเป็นนักปฏิบัติธรรมเป็นครูบาอาจารย์นะอาจารย์มองว่างานเลิศงานปังอ่ะเดือนมกราคมมีงานเข้ามาเยอะถ้าคุณเป็นเอ่อเปิดสอนพิเศษสอนออนไลน์คุณก็จะมี รายได้เนี่ย สองถ้วยมันไม่ได้แปลความรักนะเพราะมันอยู่ตำแหน่งการเงินเนี่ยมันแปลว่ามีรายได้เข้ามาเยอะมีลูกค้าเยอะ อ่ามีคอนแทคเข้ามาดีๆมากๆปังมากๆอ่านะคะดูสิภพลาภะงานเสริมของคุณเนี่ยราชินีไม้อาจารย์โดดเด่นในเรื่องงานในเดือนมกราคมสำหรับ ชาวพิจิกนะการงานการเรียนอ่ะเลิศมากๆต้องบอกงั้นนะคะเมื่องานดีเงินก็ต้องตามมาถูกไหมคะอ่าเจ็ดเหรียญเนี่ยเงินจากงานเงินจากรายได้จาก การทำมาหากินนะคะอ่าในภพสุภะก็เป็น อัศวินเหรียญเห็นไหมคะเงินถึงตัวทั้งนั้นเลยอ่ะสุภะคือตำแหน่งที่ เก้านะคะก็คือตำแหน่ง ตีโกนหลังลัคนาเพราะฉะนั้นก็ตอบโจทย์เรื่องเงินแล้วก็สุภะชื่อเสียงความสำเร็จเลื่อนขั้นปรับตำแหน่งเห็นไหมมาพร้อมๆกันเลยนะคะผู้ใหญ่ก็ในตำแหน่งนี้ก็เป็นผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านายก็สนับสนุนคุณ หรือคุณไปเรียนต่อคุณไปสอบอะไรคุณก็สำเร็จค่ะชาวพิจิก อ่าคุณปังมากๆเลยบอกให้นะคะในเดือนมกราเนี่ยนะคะ หรือแม้กระทั่งเรื่องของการสื่อสารเนี่ยไพ่ Page of Swords เนี่ยถ้ามองคือคุณเป็นคนที่ จะเอาชนะสิ่งต่างๆด้วยความมั่นใจในตัวเองนะคะไพ่เด็กถือดาบพลังงานธาตุลมแต่เป็นลักษณะของการยืนแบบ action ไพ่อะในแง่ของความไม่หวั่นไม่หวาดหวั่นอะไรกับอุปสรรคปัญหาที่จะเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะการติดต่อการดีลงานหรืออะไรก็แล้วแต่คุณพยายามที่จะต้องทำให้คุณเหนือคนอื่นได้ คนยำเกรงคุณได้แต่อย่าลืมไพ่ใบนี้คุณก็มีบทบาทของความ เมื่อ เมื่อคนเราประสบความสำเร็จแล้วเนี่ยอาจารย์มองชาวพิจิกถึงขั้นประสบความสำเร็จแล้วเนี่ย คุณยังหันกลับมามองคนที่ด้อยกว่าคุณนั่นแหละค่ะคุณมีบทบาทของการแสดงออกทางสังคมที่สุดยอด นะคะ ในตำแหน่งพันธุคุณเป็นไพ่ราชาดาบนะพันธุบ้าน ครอบครัวความมั่นคงนะคะถือว่าดีมากค่ะ ถ้าคุณแม่ก็มองว่าคำว่าราชาดาบ ถ้าเป็นปัญหาสุขภาพอย่างมากก็ปวดเมื่อยไม่ได้มีอะไรร้ายแรงและถ้ามองถึงในแง่ของภาวะจิตใจความมั่นคงของคุณก็ จิตใจของคุณในเดือนมกราคมนี้ชาวพิจิกคุณจิตใจแบบมั่นคงและพร้อมที่จะ แบบไปข้างหน้าแบบชัดเจนมากไม่ถอยหลังอะทำอะไรก็คือมันจะต้อง เป็น step ซึ่ง step นั้นคุณผ่านมาหลาย step แล้วมันจะถึง step สุดท้ายที่คุณจะคว้าชัยชนะ มันเหมือนการแข่งขันแล้ววิ่งเข้าเส้นชัยอ่ะไพ่ใบนี้นะคะอาจารย์เลยมองว่าคุณผ่านมาหลาย step แล้ว อ่าคุณกำลังคว้าเหรียญทองแล้วอาจารย์ก็ต้องพูดอย่างนี้เนาะอ่าถือว่าดีมากหรือที่บ้านคุณบูชา นักรบ ไม่ว่าจะเป็นพระนเรศวรพระเจ้าตากเนี่ยก็ถือว่าสุดยอดละนะคะ กษัตริย์นักรบเพราะขึ้นราชาดาบนะคะแล้วก็ในตำแหน่งบุตตะก็มีปัญหาบ้างถ้าเป็นเรื่องของลูกน้องบริวาร ห้าถ้วยก็อาจจะทำงานล่าช้าไม่ได้ดังใจคุณนู่นนี่นั่น ก็อย่างว่าล่ะค่ะบางอย่างก็ก็ไม่ได้จะถูกใจเราไปซะทุกอย่างนะคะแต่อาจารย์มองคุณก็แค่ แบบไม่ได้ดังใจรู้สึกผิดหวังนิดนึงแต่คุณก็ไม่ท้อไงถ้าเป็นเรื่องลูกน้องยังไงคุณก็ยังให้โอกาสลูกน้องคุณก็ไม่ได้ไล่เขาออกหรอกไพ่อย่างเงี้ย นะคะหรือถ้าใคร แต่งงานมานานต้องการมีบุตรเดือนนี้อาจารย์ต้องบอกว่ามีบุตรยากอืมนะคะหรือใครมีครอบครัวมีลูกอยู่แล้วอันนี้ก็อาจจะเป็น ตำแหน่งที่ห่วงใยลูกมากเกินไปก็ได้ ห่วงใยลูกเออเขาจะประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานหรือถ้าอยู่ในวัยเรียน ลูกจะเรียนเป็นไงจะเออได้คะแนนดีไหมจะ คือห่วงไปซะทุกอย่างก็ได้เป็นคนค่อนข้างจะรักลูกมากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือถ้าตำแหน่งนี้ แง่ของการลงทุนนะมีไพ่อริกบุตะเนี่ยเป็นเรื่องของธุรธุรกิจการลงทุนก็แปลว่าคุณคิด การลงทุนนะคะแต่คำว่าห้าถ้วยเนี่ย มันเป็นสิ่งที่คุณก็ ก็อาจจะหนักใจอยู่ก็ได้ว่า คุณอาจจะมองอาจารย์มองว่า สหชาติเนี่ยคือสังคม สิ่งรอบข้างที่มันยังไม่ได้ เขาเรียกว่าไม่ได้สมบูรณ์แบบมันอาจจะยังมีปัญหาสภาพหน้าไพ่ที่มัน เอ่อ ถ้วยมันมันคว่ำอยู่สี่ใบ มันตั้งอยู่ใบเดียว นะเพราะฉะนั้นโอกาสในการลงทุนเนี่ยคุณอาจจะคิดถึง ความสำเร็จเนี่ยมันมีน้อยก็ได้แต่คุณก็ยังคิดว่าฉันจะต้องทำมันแหละนะคะ อ่าสามเหรียญคุณก็ต้องหา แนวคิดที่มันแปลกแหวกแนวกว่าคนอื่นนะคะแล้วก็เอาพรสวรรค์ของตัวเองนั่นแหละมาทำซึ่งอาจารย์มองว่าทำได้ในการลงทุนแต่คุณไม่ได้ลงทุนก้อนใหญ่ไพ่อย่างเงี้ยอืมลงทุนทีละนิด ไต่เต้าไปเรื่อยๆนั่นแหละ แล้วก็ประสบความสำเร็จได้เพราะภพกัมมะคุณเป็นเจ็ดเหรียญนั่นเองนะคะ หรือถ้าคนโสดไพ่ห้าถ้วยเนี่ยอาจารย์มองเดือนมกราคมเนี่ย ถึงแม้จะมีสองถ้วยเข้ามาก็ก็ก็ตามนะแต่ว่าคนโสดเนี่ยในเดือนนี้คุณจะคิดเยอะคุณอาจเคยผิดหวังความรักแบบเจ็บปวดใจมาพอมีคนแบบ อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ย ถ้วยใบนี้มันตั้งอยู่แต่คุณจะคิดเยอะคนโสดคุณจะคิดแหละว่า จะเปิดใจดีไหมเปิดใจแล้วจะผิดหวังอีกไหมเนี่ยค่อนข้างจะคิดเยอะอยู่ในเรื่องของความรัก นะคะอาจารย์มองว่าถ้ามีเข้ามาก็คุยไปก่อนนะอย่าเพิ่งแบบ เขาเรียกว่า พลาดโอกาสดีๆของชีวิตเนาะคนเราคุยและศึกษาไปก่อนก็แล้วกันนะคะความรักมันย่อมใช้เวลาเนาะแต่ถ้าเป็นคนมีคู่ นะคะไพ่พลังงานตำแหน่งคนมีคู่เนี่ยขึ้นเจ็ดถ้วยก็คือตำแหน่งปัตตนิคู่ครองหุ้นส่วนการร่วมมือนี่ถือว่าดีหมดเลยนะ อ่าเนี่ย คนให้ความร่วมมือในเรื่องของงานหรือถ้าเป็นคนรักก็สนับสนุนคุณดีนะคุณมีโครงการโปรเจกต์อะไรอ่าไพ่เจ็ดถ้วยอ่ะเขาก็จะสามเหรียญไพ่สังราช เหมือนกับอยู่คอยสนับสนุนไม่ไม่ขัดขวางหรือไม่โต้แย้งอ่ะอย่างเงี้ยเป็นการผลัก ผลักดันการส่งเสริมกันไปในทางที่ดีรักกันมากๆมีเป้าหมายร่วมกันมี ความคิดที่ เขาเรียกว่าไปในแนวทางเดียวกันเลยอ่ะจะไม่ขัดแย้งเลยนะคะในเดือนนี้นะคะสำหรับชาวพิจิกเนาะ สุขภาพคุณแข็งแรงมากไม่มีปัญหาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ขึ้นคุ้มครองดวงชะตาอีกต่างหากนะคะ ภาพรวมเนี่ยแหละค่ะที่อาจารย์เมื่อกี้ก็แปลไปแล้วก็ถือว่าเดือนมกราคมเนี่ย เลิศปังมากๆในแทบจะทุกด้านนะสำหรับพิจิก โอเคเรามาดูไพ่พลังงานโชคลาภนะคะ หรือตำแหน่งลาภะคุณราชินีไหมคุณจะได้โชคลาภจากผู้หญิงผิวสองสีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ก็ได้นะอายุคุณแม่หรือเปล่าหรือคุณแม่หยิบลอตเตอรี่ให้ไหมโชคลาภจากผู้หญิง หรือจากเพื่อนผู้หญิงที่อายุ มากกว่าคุณ ก็มีนะเพื่อนที่มากกว่าเพื่อนรุ่นพี่อย่างเงี้ยนะคะ โดยเฉพาะเป็นผู้หญิงเนาะ จะนำโชคลาภมาให้อืม พลังงานของคุณได้เลขสองเจ็ด สามแปด หนึ่งหนึ่ง สองเจ็ดสามแปดหนึ่งหนึ่งนะคะพลังงานเลขโชคลาภของชาวพิจิกค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบพระคุณมากนะคะที่ติดตามนะคะสวัสดีค่ะ